สวัสดีชาวรายการเราอยู่เกมรีวิวทุกท่านหนึ่งนะตอนนี้คุณอยู่ในเกม <laughs> โอ้ Unturned part ที่3นั่นเองนะครับก็ part นี้เราจะไปทำอะไรครับคุณนาย
เออก็มาหาสิ่งที่เราไม่เคยเจอนะฮะตาม map ทั่วไป
สิ่งที่ยากเย็น เมื่อกี้เราก็ไปเจอไปอันหนึ่งแล้วหรือจะกลับไปดู
กลับไปดูดีกว่า
หลายคนอาจจะเจอก็ได้
เพื่อให้ผู้ชมนะ หลายคนอาจจะมีคนเจอแล้วมั่งก็ได้
คนที่แบบ ชอบ เดินทางเนี่ยออกไปชอบ
อืม
ค้นคว้า เราเดี๋ยวเราไปตรงนู้นกันดีกว่าไอ้ตรงที่มันเป็นสะพานนะครับสะพานยาวๆเราจะข้ามเกาะไปว่าจะเจออะไร
อืม
นะครับสำหรับคนที่
เพราะว่าเราก็ไม่เคยไปนะฮะ
อยู่แบบสร้างบ้านแบบเอาชีวิตเป็นปกติก็น่าจะ ไม่เคยเจอนะก็ แล้วก็ถ้าเจอสิ่งพวกนี้ก็จะ ปลดล็อก achievement นะครับใช่ป่ะ เด้ข้างหน้าผมมีบ้าง
เอ๊ะทำไมอ้ามันวิ่งเร็วจังวะ
โห
มัน up skin มาเท่าไหร่วะ
เนี่ย นะครับจะเป็นคนใช่ป่ะใช่เป็นคนนะ คน
ใช่ครับ
แล้วดูหัวดิ
คนนอนอยู่นะ
หัวเป็น เหมือนแบบ ทำไมหัวมันอย่างงี้วะมองแวบแรกกูนึกว่าเป็นหัวเป็นล้อ
เหหัวเป็นล้อ
แต่จริงอาจจะแบบหัวโดนถลายเหี้ยผมหลุดเนี่ยเดา
อ่ะเติมตาให้ละ
โอ้โห ตายแล้วก็พอวันนี้จะปลดล็อก achievement นะ ปะก็อันแรกที่ผมเจอนะโอเคไปเลย
นะครับเราจะตามหานะ
มันจะมีอยู่หลายประเภทนะก็ไม่รู้กี่ประเภทแต่ผมก็เคยเจอมันหลาย ผมก็เคยเจอมาอย่างหนึ่งนะ ก็ไอ้ที่มันเป็นเรือล่มอะถ้าใครเคยเจอก็น่าจะรู้นะครับเรือล่มข้างในก็มีของ
อ๋อไอเรือล่มตรงนั้นก็เคยเจออยู่
เดี๋ยวเจอนี้เราไปหาของในมือกันนั่งเนี่ย พูดไม่รู้เรื่องเลย <laughs> โอ้ ตอนมืดเราก็จะบุกนะเราไม่หวั่นไหวเพราะเรามี เขาเรียกว่าอะไรวะ
Night Vision Infrared Night Vision
อินฟราเรดนั่นมันอินฟราเรดนี่มันหาคนไหมอะตรวจพบ ความร้อน
<laughs> พอดีติดในเดซีมา
พูดถึง DSC ที่คิดถึงเลย
<laughs> อย่าเล่นเลย ปวดร้าว
ฮะตอนนี้ Unturned ก็ ไม่รู้ตอนนี้มีคนเล่นมากหรือน้อยนะก็ เป็นเกมที่สนุกนะครับก็มาเล่นกันได้นะ โหลดฟรีผ่าน Steam นะ ก็ตอนนี้อาจจะมีไม่ใช่อาจมันจะมีเวอร์ชันใหม่มาแล้วก็คือเวอร์ชัน3 จุด ผมก็ไม่แน่ใจว่าเวอร์ชัน <laughs> ลืมเลยเข้าใจ แต่มันเป็นเวอร์ชัน3นะคือว่ามันจะปรับเยอะมากมีพวก
เออ
อาชีพ มันจะบอกว่าอาชีพดีไหมหรือจะเป็นสาย
แล้วแต่นะ
น่าจะเป็นสายนะมีเชฟ
อืม
เยอะแยะเลย นะ เป็นเวอร์ชัน
มันจะเรียกอะไรดี
ผมคิดว่ามันเอาชีวิตรอดยากชัวร์เลยว่าฉันนะ
อืม
สวัสดีจ้ะ
มันถ้าเกิดมันมีสายมันก็น่าจะแบบให้เลือกแล้วมั้งว่าเฮ้ย ให้เลือกแล้วก็ เน้นไปที่ ความสามารถนั้น
ประมาณนั้น แต่ว่าเวอร์ชัน3นี่มันไม่ธรรมดานะครับ เพราะมันต้องมีเงื่อนงำ
อ้าว แนะนำตลอดเลยมึงเนี่ย
เฮ้ย
ใช้ยา ไปเก็บเสื้อมา
ดีจ้ะ
มา
อุ้ยเฮีย
เราชอบใส่สูทมากกว่านะฮะเสื้อนะฮะเสื้อ
skill up เนี่ย โอเคโอเค คุย
เอาด่าเฉยเลยนี่
เจอ6คูณไม่เอามีแล้ว แต่งปืนมาแล้ว
ทิ้งเสื้อ
ปืนอย่างเท่
เราเปลี่ยนเสื้อละ
โอ้ยแหลกเว้ย โอ้ยแหลก
นี่อาหาร
เดี๋ยว
อ่ะ
โอเค
เอา
อะไร
คนเล่นแหลกไปด้วยเลย เฮ้ยเจอกระสุน
เฮ้ยซอมบี้ระวังข้างหลังเฮ้ยข้างหลัง
เก็บ
ไป
กลัวอะไรฆ่าทิ้งแม่ง
พวกเราไปได้แล้วไปเอารถ
ถ้ามึงเดี๋ยวเอาช็อตกันติดกล้องกัน
เจ๊เต้
ติดกล้องหกสูง ติดกล้องสไลด์
ไหนยืนนี่ยืนนี่ มองความหล่อ โอ้อิชิตันโอ้มาร์ตินดิว กลับ
ดูดิเนี่ย เฮ้ยแล้วรถเราทิ้งไว้เมืองนั้นนี่จะกลับไปเอาเปล่า
ไปเดี๋ยว ไปดิก็กลับไปดิแล้วไปที่แล้วก็ขับไปที่สะพานนู้นไง ไปปะล่ะ
อือฮึ
ไป
กระสุนปืนอะไรเอ่ย
อันนี้ละ
ไม่รู้เก็บไว้ก่อน
พานี้จะตั้งชื่อว่าผจญภัย รอบแมปนี่ปะ <laughs> ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนวะ
อืม
โอ้เฮียกูเห็นชื่อไม่ออก แมปใหญ่มาก
ใช่ละเราวิ่งไปทางหน้าถูกแล้ว
เพราะว่าเราไปนู่นกันดีกว่า เฮ้ยเฮียตกใจสัตว์แม่เย็ดมึงมาไงเนี่ยกูตกใจไอ้สัตว์
ไปไหน ก็
ไปนู่นกันดีกว่า โอ้ยเฮียตกใจสัตว์
ไปไหน
แม่เย็ดมึง มาไงเนี่ยกูตกใจ ไอ้สัตว์
พอดีถือช็อตกันอยู่นะแต่คือยิงไม่ถึง
ไอ้เหี้ยตกใจไอ้สัตว์ อยู่ดีแม่งมาเงียบๆไม่ได้ยินเสียงนะไอ้เหี้ยแก
เห็นแล้วแต่ทีนี้ไม่พูด
ไอ้สัตว์
<laughs> วิ่งตามหลังมา เห็นแล้วแต่เงียบๆไว้นะฮะอย่าเข็มเลือดเลือดเลือดกระฉูด
ขอบคุณครับพี่
นี่ไงโอ้ shotgun 8นะฮะติดกล้อง sniper 6ซูม
โอ้โห shotgun ซูมได้ เจ็ดเด้ ผมนี่อึ้งไปเลยครับ
แม่งยิง ยิงยิงแค่ตรงเนี้ยไปหาอาร์มนี่ก็ แทบจะไม่ถึงอยู่แล้ว เอ้ามึงเปลี่ยนเป้าหมายอยู่ดีเห็นไป หาอาร์มอยู่ดีไม่งเปลี่ยนเป้าหมายหากูเฉย
มึงนี่ ปืนผมนี่แม่นมาก
แค่นี้เบามากเลย
ปืนเก็บเสียงซูมได้ ติดไปเท่าไหร่วะติดไป6คูณนะ แล้วก็7คูณนะแล้วได้8คูณ6อ่ะ มันก็จะได้48ไปไหน เฮ้ย
แล้วมึง หาไอ้นี่
เฮ้ยกระโดดโดเมง
โอ้ทำไมไฟฉายเอ้ยไฟฉายมันเยอะจัง
ไปใช่ไปใช่
พอดีพูดแบบ ไม่ค่อยชัด
เจอตรงหน้าเมืองตรงหน้าป้ายเมือง ไปเลย
แล้วมึงขอเปลี่ยนกล้องก่อน เป็น 6ซูมก่อน
<coughs>
โอเค
โอเค เราจะกลับบ้านกันแล้วนะครับอยู่ตรงที่อะไรนะครับ
เอ็งเดินกลับบ้านไปก่อน
แล้วรถโอ้ยเชี่ยเกมนี้แม่งคนแม่งแรงเยอะดีนะ
ทำไม
<laughs> รถแม่งเท่าไหร่อยู่เว้ยคนแม่งเดินไปเลยข้างหลังหลังรถแล้วแม่งดันทีแม่งดันขึ้นไปนู่นเลย เด้ มึงกินอะไรมาเนี่ย ผอมแรงเอ้ยไอ้เหี้ย ผอม ผอมแรงน้อย
เออวันนี้เป็นไรวะแม่งพูดสับสน
เออบอลยังสับสน เนี่ย
โอ้ยโอ้ย
เนี่ยดูแลรถเท่าไหร่ดูเท่าไหร่ดูรถเท่าไหร่ ดูรถเท่าไหร่
อืม แล้วมึงขอวนรถกลับไปก่อน
ไม่ครับ เงียบต้องเอากล้องซูมไปถึงจะเห็น
ฮัลโหล
เดี๋ยวกลับไปเราจะกลับไปบ้านไปย่างอาหารให้พร้อมกันเลยนะครับเราจะได้ไปผจญภัยกันแบบ
โอ้
อิ่มเอม ฮะ นี่อยู่ไหนนะนะ ต้องเล่นคลิปรอ
โอ้โอ้ยแหลกแหลก
นี่อยู่ไหนเนี่ย ถ้ามองไกลๆเกาะมันจะไม่มีนะไม่มีอะไรเลย ฮาอยู่ไหนเนี่ย ไฮ
เมื่อกี้นี้แหละโทษที ไม่รู้เป็นไรวันนี้อะคอม
ไหนตอนนี้อยู่ไหน
อยู่สถานีตำรวจแป๊บนึง
ปะ เอามาแล้วเหมือนแล้ว
ครับ
เฮ้ยรอกูด้วย เย้
โอ้โห รถชนกันเองนี่ ไม่มีการขยับเลย
ฮะสมจริงไหมล่ะ เมืองนี้มันชื่อเมืองอะไรแหละหมวดบิ๊กเจ
ตามมึง ไอเราก็ตกอ่ะภาษาอังกฤษด้วย อะไรวะเนี่ย
นั่นจะเป็นป้ายโฆษณา
น่าตกใจ
บอกว่าให้โหวตบิ๊กเจ
อืม
ไปซ้ายกลับบ้านกลับบ้านนะ
ไปไหนต่อ โอเคครับ
กลับไปตุนอาหารแล้วก็ผจญภัยนะนั่นนี่ เจอของนี้แล้วเว้ยเย่เย่โอเคตัดพามาแล้วมา บวก พันเดียวกันเฮ้ยใจเย็น เฮ้ย
อ่ะ คันเดียวนะ
ไปที่สะพานเลยครับ สะพานยา
ชนไปครับโอ้ยชนเลย
ตอนนี้ผมก็มีลูกธนู20ลูกแล้วค้ามาเจอธนู
โอ้ย
โอ้
รถแม่งแรง
ไปเอากันใหญ่ ขวา ขวา มันบอก stop มันบอก stop หยุดหยุดหยุด ขับไปดิ
เอ้า ก็มึงบอกตอบไม่ใช่ อืม
เขาบอกว่าทางตรงนี่คือทางที่เร็วที่สุดแย่
ใช่
แล้วก็อันตรายที่สุด
ใช่ กู
นั่นติด พอดีเลยกูเดินได้เหี้ย มีดิฟ แป๊บ
ถ้ามึง กูเห็นกล่องไม่ได้กูเก็บก่อน
เฮ้ย มิลิเตอรี่
เอ้าน้ำหนักเกิน
เดี๋ยวเก็บให้ก็ได้ช่องว่าง
ไม่
น้ำหนักกูแค่ 4.8 เอง
โอเคครับ
เฮ้ยไม่ได้คิดโด <laughs>
หืม ที่สุดนี่กูเก็บเลย กระสุนไม่ น้ำหนักเกิน อีกแล้วอือหือ
ไปเลยปะ พร้อมไปนะครับสะพานลี้ลับ อาจจะมีพลังงานซ่อนอยู่ก็เป็นได้
โอเคเก็บได้ละ
ไป เรามีธนูกลัวอะไรอะ
อืม
ธนูเทศอะ เฟสเฟ่อย่างกับฮังเกอร์
ธนูหกตูมนะเว้ย ไป ตอนนี้ทุกอย่างอยู่ที่ศูนย์นะฮะ
แล้วถังมันขับได้ปะ
อ้าวกระสุน
เฮ้ยเจอไอ้นี่อีกแล้ว military
มันก็ไม่จำเป็นแล้วมั้ง
นี่อยู่ไหน
อืม
ดูดิ เจอ
ได้แม่งจะเก็บแม่งก็
อีกกล่องละ เก็บให้ก็ได้เดี๋ยวเก็บให้ก็ได้ ไป
กระสุน
ข้ามเลยครับ เฮ้ย แกะ
อืม มีซอมบี้ด้วยเหรอ
เอ้ยอะไร ตามรถก็มีของเอ๊ะเจอลูกธนูฟรีโดโด ลูกธนูฟรีหายาก อ่ะยิงได้สั่ง
น้ำหนักเกินอีกอะ โอ้โห
เจอปืนไอ้นี่อะไรเนี่ย
ไอ้นี่แม่งไม่รู้
ริเวอร์ ปืนเอ้ยปืน เอ้ยโอเคครับไม่มีเฮียแล้ว
ไม่เวอร์ไม่รู้ว่าไปทำอะไรนะ
ไป ข้ามฝั่งแล้ว
แต่ที่รู้แถวนี้แม่งกระสุน shotgun เยอะมาก
จะออกไปแตะขอบฟ้า
ตอนนี้ไม่ค่อยได้ฆ่าซอมบี้สักเท่าไหร่
เดี๋ยวขออัพก่อนอัพเลยดิ อัพ
เฮ้ยรู้สึกว่าตรงนู้น
นี่ก่อนดีกว่าปุ๊บปุ๊บ60กับดักผมจะไม่อัพนะ
อ่า
เฮ้ยถือปืนอะไรมึงเนี่ย ดิวโด
อืม ยูโดคาสะเทค
โอ้นี่ผมไม่เคยข้ามเลยนะเราจะมาดูกันว่าเรามาลุ้นกันว่ามันคืออะไร
เรายอมเสียเวลาเพื่อมา
เฮ้ยนี่ไง
อืม
ปลดล็อกความสำเร็จ นะ
อ่ะ ปลดล็อกความสำเร็จแล้ว
เฮ้ยเหมือนเราเดินไม่ได้นะ
มันใช่ไหม
เหมือนมันเดินไม่ได้นะ
เออเหมือนเราเดินอยู่กับที่เดิมเลย
ก็ที่เดิมไง อ้าว
อ่ะอ่ะอ่ะโด เดินอยู่ที่เดิม
อ๋อตอนนี้อ๋อตอนนี้คือทางตันแล้ว
แหมไอ
โอเค
อ๋อไหนเอ็งลองเดินดิ เดี๋ยวกูดูเลย มันจะ moonwalk
เพราะว่าเอามีแมปปะเราไปด้วยกันดีกว่า
อ๋อตันแล้วใช่ไหม
ไปด้วยกันขวาสุดเลย
อืม ขวาสุดไม่รู้ตรงไหนเนี่ย
ไปตรงเนี่ยตรงไปอะไรก็เจอ ไปทางเมืองใหม่อะ
เมืองใหม่เมืองไหนอะไม่รู้จัก
นะดูแมป ไม่ใช่เมืองใหม่ถ้าเราไปเมืองใหม่ปุ๊บเราต้องว่ายน้ำไปด้วยเอาป่ะไปป่ะล่ะ
เอาก็ได้เราบุกวันนี้เป็นวันผจญภัยใช่ไหม
นะหลงก็หลงไอสัตว์ทำไม
อืม
กูรู้ทางกูจำได้
กลัวอะไรเดี๋ยวเราก็กลับบ้านได้
เรามาปลด achievement เพื่อ
ไม่รู้
<sighs> เหนื่อย นะว่ายน้ำกลับด้วย
อืมนี่เรามาสะพานนี้เพื่อปลดล็อกนะเนี่ย
เรามาพาคุณผู้ชมดูว่า แบบไขข้อสงสัยว่าถ้าข้ามไปจะเกิดอะไรขึ้นนะ ไม่มีเฮียอะไรเลย
กดว่าเราเดินอยู่ที่เดิมนะฮะ
แต่ก็ปลดล็อกความสำเร็จนะครับ ก็ว่าเขาถ้ามันบอกว่าคุณข้ามสะพานมาไกล
ไอ้นี่มัน ไอ้นี่มันหมายความว่าอะไรแม่ง
กูเดา
อ่านมาหลายรอบไม่รู้เรื่องสักที
รถอยู่ไหนมาเดี๋ยวพี่ขับเอง ไปเลยปิกาจู
<laughs> อ้าว ทำไมอยู่ในรถแล้วตีไม่ได้แล้ว
ฮะ
อยู่ในรถไม่เห็นใช้อาวุธอะไรได้เลย
ได้ เว้ยมึงถือปืนอยู่เนี่ย
อืม
เอ้ยเฮียเจอเฮียปะ
ดูวะ เนี่ยลองกดตีไม่ตี
อ้าว
เจออะไรไม่เจอกูลงแม่งละ
อ้าว อ้าวไปไหน
มันอยู่ไหนแป๊บนึง
ควางเฮีย
อ่ะฮะ
มันหนีไปแล้ว ขี้เกียจลงขี้เกียจถอยหลังไปรับเนี่ย
อ้าว ปืนยิงไม่ออกอ่ะยิงออกอ่ะ ไม่รู้อะแป๊บนึงขอเวลาครับกระสุนกัน
ไหนว่าควางนะกวาง เรนเดีย
อ้าวชิบหายละกระสุนคนละยี่ห้อ
ก็มึงใช้ปืนนี้มันต้องใช้นี่ อะไรวะ ซิล อะไรวะ
ทิ้ง ทิ้ง magazine แป๊บ
ลืมชื่อไม่ได้อ่านกำแล้วเอาแมปไปที่ หนึ่งก่อนโอเคแล้วก็ดู
เราไม่เสียดายอะเพราะเรามีปืนอื่นอยู่นะ
ผมไม่เสียดายเพราะผมมีธนูครับ เฮ้ย
<laughs> เร็วอะ
อะไรแปดเอ้ยบีเอ้ย8 8-32 G B กิกะไบต์ ต้องไป
อ่ะที่นี่เมืองอะไรไม่รู้ไม่เคยมา
ไม่เคยจริงดิ รอจอดไว้เพื่อน ไอ้เหี้ยตันไอ้สัตว์นั่นซอมบี้ลุมนั่นโดนโดนโดน
ตุ้ม อะไรไม่ตายเว้ย
เอ้ย เอ้ยเอาดิเอ้ยเอ้ยไอ้เหี้ยแหลก
อื้อหือ
ฟาดหน้าแม่งเลย ฉันจะรู้ไหนเหี้ย ไปเหยียบอ้าวกระสุนหมด
กำลังเปิดเลเซอร์
นี่เฮดช็อต เชียร์แคนทีน ระวังข้างหลังไฮข้างหลัง มันไม่ไปหามึงละ
ทำไมยิงไม่ตาย
เนี่ยนั่นแหละแล้วก็มาแล้วก็แวะซื้อแวะหาของหน่อย
มันแหลกยิงยาก ยาก
โมลี่โปเตโต้ชิพ แดกให้หมด อะไรไม่น่ากูแดงหมดละ
อื้อหือดูมันแม่งหาของสบาย
น้ำด้วย ฟิน
เอ้าทำไมมันยังมีตัวเสริมอยู่วะ เออ
เติมน้ำแบบนึง เป็นเกมที่แปลกนะเติมน้ำทะเลกินได้
โอ้โห
โหสัตว์ไม่ได้มึง
ใช่ มันกินได้ทุกอย่างเลยอะไม่แต่ของเน่ามันยังกินได้
แต่จะติดเชื้อ
นี่ไง ใน mission ศูนย์ เอ้ยน้ำหนักเกินอีก
โอ้ เจอเรานี่หว่าเขาเรียกว่าอะไรวะ รอเบคอน วิซอน เจอเนื้อที่มันไม่ได้ย่างเอาไป วางไว้อยู่เก็บไว้แล้วกันเอาไปย่างกิน
มันคงไม่จำเป็นมั้ง
เก็บไว้ก่อน ไม่จำเป็นก็ทิ้ง
ตอนนี้เราจะซุ่มยิงนะฮะ
โอ้ยเฮียโอ้ยสัตว์หมัดรัวมึงเนี่ยนะ
เราจะคอยสนับสนุนนะ ยิงอยู่ไกลๆฮะ
ริเวอร์อ่ะ
โอ้โห
แบตเตอรี่ทำอะไรได้วะ
โอ้โหอย่างนี้แม่ง
เปล่า
แบตเตอรี่ก็ทำเป็นไฟฉาย
อ๋อ สคูลแบ็ก เมืองนี้กระเป๋าดีนะกระเป๋าเยอะดี